นะครับ เรื่องหนึ่งคือเรื่องการเรียนรู้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ที่เป็นหัวข้อใหญ่หนึ่งที่ผมได้วางไว้เป็นกรอบไว้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ก็ปรากฏประชาชนสนใจมากครับแล้วก็ไปฟังแล้วว่าประชาชนอยากได้อะไร อันแรกเขาอยากได้เลยนะครับผมก็ถามเข้ามาว่าทำไม โดยเฉพาะเมื่อวานได้ข้อมูลเยอะเลยเนื่องจากเป็นวันเด็ก ผมก็ไปที่สวนสยาม ก็ตามที่พวกเราลงข่าวไปบังเอิญไปเจอท่านอภิสิทธิ์นะครับ ก็ ไปฟังเขาว่ามีความเห็นยังไงที่สวนสยามก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจที่ดีอันหนึ่งในกรุงเทพนะครับก็ปรากฏ ประชาชนไปเยอะโดยเฉพาะคนกรุงเทพนะครับเพราะมีเป็นเขาเรียกทะเลเทียม แห่งเดียวนะครับ ก็ได้ข้อมูลมาว่า คนส่วนใหญ่ที่ยังไม่เอาลูกเข้าเรียนกทมมีปัญหาอยู่ไม่กี่ข้อ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเขา รู้สึกว่ามาตรฐานเอกชนน่าจะดีกว่า จริงๆแล้วเขาก็อยากจะเรียนกทมทั้งที่เรียนฟรี นะครับเขาก็ต้องกัดฟัน แบ่งงบประมาณในครอบครัวให้ลูกไปโรงเรียนเอกชน เพราะมีความเชื่อเรื่องของมาตรฐานอันนี้เราคงต้องปรับมาตรฐานซึ่งผมเชื่อว่าโรงเรียนกทมไหลลงโรงเรียนก็ดีนะครับเพียงแต่ว่าความเชื่ออันนี้ต้องมาปรับกันต้องไปดูทัศนคติของ คนทั่วไปต่อโรงเรียนกทมนะครับ อันที่สองก็คือ มีความรู้สึกว่าไกลเกินไป บางทีเรียนเพราะใกล้บ้าน พอไกลเนี่ยถึงแม้จะเรียนฟรีแต่ว่าต้องเดินทางไกลและไม่สะดวกในการส่งลูกและในการดูแลลูกๆนะครับก็ต้องยอมเรียนโรงเรียนเอกชนที่ใกล้บ้าน นั้นอันนี้ก็คงต้องมาปรับปรุงว่าถ้าไกลจะทำอย่างไรนะครับ อันที่สามก็คือทุกคนก็ตื่นเต้นจากกระแสข่าวประชาคมอาเซียน ก็กังวลเรื่องภาษาครับ ทุกคนอยากให้ลูกได้ภาษา นะครับ ก็ผมเลยสรุปเป็นนโยบาย ว่านโยบายด้านการศึกษาเนี่ย จะต้องปรับปรุงให้โรงเรียนกทมสี่ร้อยกว่าโรงถึงร้อยกว่าแห่งเนี่ยนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ต้องปรับปรุงมาตรฐาน ผมขออนุญาตพูดแบบ ท้าทายหน่อยนะ ผมต้องการให้โรงเรียนกทมแข่งกับสิงคโปร์ครับ การศึกษาเราต้องเทียบกับแข่งกับสิงคโปร์ให้ได้ แล้วก็โรงเรียนกทมจะต้องเรียนสามภาษานะครับไม่ใช่เรียนแค่สองภาษา เพราะวันนี้เนี่ยถ้าเรามองถึงโลกวันนี้ภาษาต่างประเทศภาษาต่างชาติที่เป็นภาษาหลัก ก็คือภาษาอังกฤษ รองมาก็คือภาษาจีน ผมว่าถ้าเด็กไทยยุคใหม่ได้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีน ผมว่าเราแข่งกับสิงคโปร์ได้สบายเพราะจุดที่สิงคโปร์ได้เปรียบเราคือก็ได้ภาษาอังกฤษและภาษาจีน นะครับสองภาษานี้ก็สามารถติดต่อสื่อสาร ทำการค้าได้ทั่วโลกนะครับ นั้นเรื่องภาษาก็จะเป็นนโยบายสามภาษา นะครับโดยครูจีนและครูฝรั่งมาสอนได้เลย ซึ่งทุกวันนี้มีมากมายอยู่ในเมืองไทยนะครับนะครับเพียงแต่ถ้ามีนโยบายแล้วเราก็หาผู้เชี่ยวชาญหรือ ครูที่ดีเก่งๆมาสอนได้นะครับ ส่วนเรื่องของความไกลเนี่ยครับคงจะต้องทำการสำรวจใหม่ นะครับเพราะเนื่องจากโรงเรียนเนี่ยมันโรงเรียนสร้างมานานแล้วแต่ประชากรเมืองและผังเมืองไม่ขยาย ผมคิดว่าตรงนี้คงต้องมาสำรวจผังเมืองว่าความหนาแน่นประชากรปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรคงต้องปรับโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล ห้องสมุด สวนสาธารณะ ที่ออกกำลังกายต่างๆเนี่ยให้สอดคล้องกับสภาพที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันและอนาคตด้วยนะครับว่าในอนาคต อีกสิบปีข้างหน้าเนี่ย โครงสร้างหรือผังเมืองหรือว่าโครงสร้างประชากรของกรุงเทพจะเป็นอย่างไร นะครับเราเห็นว่าเติบโตได้สูงมาก โดยเฉพาะเรื่องนี้ที่สำคัญต้องเตรียมโครงสร้างเมืองหลวงของเราเนี่ยให้เตรียมพร้อมกับอาเซียนอีกสองปีกว่า นะครับเพราะทุกวันนี้เรามีคนต่างด้าวเป็นล้านๆคนเข้ามาในเมืองไทยแล้วก็อยู่กรุงเทพเสียมาก เชื่อว่าหลังจากเปิดประชาคมอาเซียนแล้วเนี่ยการหลั่งไหลของผู้คนจะเข้ามาที่นี่เยอะ ตัวอย่างเห็นได้จากที่ประชาคมยุโรปพอเปิดปุ๊บเนี่ยนะครับ เมืองหลักๆเมืองหลวงหลักๆของประเทศหลักๆเนี่ยไม่ว่าเป็นฝรั่งเศสก็ดีคือปารีสหรือว่ากรุงโรมของอิตาลี คนจะเข้าไปเยอะมากเลย ผมก็เชื่อในอาเซียนเนี่ยเนื่องจากกรุงเทพของเราเป็นเมืองหลวง ที่เด่นติดอันดับของโลก นะครับคงเป็นเมืองหลวงที่คนในอาเซียนเนี่ยครับจะเข้ามาเยอะมาก เราต้องเตรียมรองรับโครงสร้างที่จะเปลี่ยนแปลงไปเพราะในอนาคตเนี่ยท่านอาจจะมีเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นคนพม่า หรือเพื่อนบ้านอาจจะเป็นฟิลิปปินส์หรือเพื่อนบ้านอาจจะเป็นประเทศในอาเซียนเพราะสามารถย้ายมาทำงานด้วยกันได้แล้วถูกไหมครับอาจจะมาซื้อคอนโดอยู่ข้างบ้านท่านนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปผมคิดว่าเราต้องปรับปรุงเรื่องนี้สอดคล้องดังนั้นถ้าโรงเรียนเนี่ยครับมีการปรับโครงสร้างใหม่ เพิ่มให้พร้อมกับความต้องการนอกจากเพิ่มมาตรฐานหรือสามภาษาแล้วเนี่ยนะครับปริมาณให้เพียงพอความต้องการแล้ว ให้อยู่ในผังเมืองหรือ location ทำเลที่เหมาะสมกับประชากรที่เป็นอยู่อันนี้ก็จะแก้ปัญหาทั้งด้านสังคมและเศรษฐกิจ แก้ปัญหาสังคมก็คือ เราได้คุณภาพที่ดีขึ้น แล้วก็ประชาชนเนี่ยใช้บริการได้เพราะว่าไม่ต้องเสียเงิน นะครับก็เป็นการแบ่งเบาภาระของทุกครอบครัว นะครับแล้วก็ได้โรงเรียนที่มีคุณภาพใกล้บ้าน นะครับ แล้วก็ประหยัดรถติดไปด้วยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยทุกวันเนี่ย เท่าที่ฟังข้อมูลมา จำนวนมากเลยนะครับที่ต้องเอาลูกลูกตัวเองเนี่ยไปเรียนข้ามเขตเพื่อจะได้โรงเรียนที่ พอใจหรือมาตรฐานถ้าเราทำโรงเรียนให้มีคุณภาพมาตรฐานแล้วใกล้บ้านเนี่ย คนก็ไม่ต้องส่งลูกไปเรียนไกล รถก็ไม่ต้องติดไม่งั้นเช้าไปส่งลูกทีหนึ่งแล้วก็ไปทำงานอีกทีหนึ่งไปเที่ยวหนึ่งรถติดเยอะแยะเลยนะครับอันนี้ก็เป็นความคิด ในนโยบายรัฐบาลแล้วก็นโยบายการศึกษายุคใหม่ผมว่าต้องเป็น edutainment นะครับคือการเรียนเฉพาะห้องเรียนไม่พอ อย่างลูกสาวผมเนี่ยก็เห็นได้ว่าเด็กๆเดี๋ยวนี้ถ้าโรงเรียนอินเตอร์ก็จะมี field trip หรือว่าเป็นทัศนศึกษานอกสถานที่ไปเรียนรู้ชีวิตจริงอย่างเงี้ยเรามานั่งในสวนบางคนอาจไม่เคยเห็นเลย นะครับได้มาสัมผัสได้เห็นว่าแต่ละที่เป็นอย่างไร นะครับผมคิดว่านโยบายการศึกษาในกรุงเทพต้องเปลี่ยนแบบเรียนให้สนุกฮะ ต้องเรียนให้สนุกแล้วก็ต้องเรียนรู้ชีวิตจริงเรียนรู้นอกสถานที่ให้มากขึ้นให้เขาได้มีการเก็บเกี่ยวประสบการณ์โดยเฉพาะกทมกรุงเทพเป็นเมืองหลวงประเทศไทยเนี่ย เด็กกรุงเทพหรือเด็กกทมที่เรียนเมืองหลวงน่าจะเป็นเด็กที่มีความพร้อมที่สุดในประเทศไทยกำลังสำคัญที่สุดเพราะอยู่เมืองหลวง มีความพร้อมทั้งด้าน ไอ คิว อี คิว มีความพร้อมทั้งองค์ความรู้ทุกอย่างนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ครับ อันนี้ก็สำหรับเรื่องของ การเรียนรู้ยี่สิบสี่ชั่วโมงสำหรับเด็กในวัยเรียน แต่สำหรับคนวัยทำงานครับอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ครับ นะฮะ ทุกวันนี้ก็พูดกันเหมือนกับประชาคมอาเซียนกันอยากเรียนภาษา หรืออยากเรียนเพิ่มเติม บางคนทำงานมาแล้วอยากมีปริญญาตรีกับเขาบ้างอยากจะเรียนปริญญาโทเขาบ้างแต่เนื่องจากเขาเลิกงานเที่ยงคืน ไม่มีมหาลัยไหนเปิดสอน